สบายดีพี่น้อง ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้ทิพย์กับน้องนากะกลับมาจากที่ไปตามพระอาจารย์ไปบิณฑบาตเลยพี่น้องไปเบิ่ง เอฟ ซี เนาะไปเจอ เอฟ ซี เนาะซึ่งพี่น้องสามารถเบิ่งคลิปได้ที่ช่องน้องนาเด้อพี่น้อง ตอนนี้เรากลับมาวัดแล้วก็ทิพย์ก็สิแกงเห็ดเนาะเห็ดละโงกที่เอามาจากบ้านเนาะพี่น้อง พี่ต้องเพิ่นเตรียมเครื่องให้แล้วพี่น้อง วัตถุดิบที่จะใส่ในการแกงเห็ดเนาะซึ่งมีผักอีตูแล้วก็มีตะไคร้มีหัวไชไคร้เนาะมีหมักเผ็ดแล้วก็มีน้ำยานาง แต่ว่าเขาเบื่อหันเพิ่นว่าร้านเขาบ่ทันได้เปิดพี่น้องร้านบ่ทันได้เปิดบ่ทันได้มีบ่อนซื้อข้าวสาร <laughs> หาบ่เป็นหยังเฮาใส่ข้าวสุกเอาก็ได้พี่น้อง อันนี้ก็คือเห็ดที่เฮาจะแกงเนาะแกงใส่จั่งหันมื้อนี้บัดนี้เฮาก็สิมาเตรียมวัตถุดิบก่อนพี่น้อง เห็ดเฮาก็สิมาตัดน้อยๆเนาะ
ถ่ายแล้วถ่ายถ่ายข่อยแล้วก็ถ่ายนี่แบบถ่ายปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปหั้นนะบ่ต้องตบ่ต้องเว้าหยังหรือว่าอยากเว้าก็เว้า
เออ เออเออเออ อืม เศร้าเว้าบัดนี้ นี่พี่น้องในนี้น้องนากำลังขัวแมงแคงให้เนาะเพราะว่าเอาแมงแคงมาแมงแคงนี่แม่นได้ซองซองถาดเนาะเฮาไปซื้อตอนสิมา พอดีเอาลงวัดดอนเมืองอันหนึงแล้วก็เอามาวัดตีอันหนึงพี่น้องแมงแคงหายากเนาะแล้วก็แพงพร้อมเด้พี่น้องมันได้น้อยเนาะ
โตแบบสีลวดลายงามอีหลีเนาะ
นี่อันนี้ก็คือแมงแคงจิกเนาะลงวัดดอนเมืองเมื่อวานเพิ่นบ่ฮู้ว่ากินจั่งใด <laughs> มื้ออื่นเฮาสิไปแต่งอาหารเฮ็ดจั่งหันอยู่วัด แต่งเพลเนาะแต่งเพลอยู่วัด
อืมโดย
ดอนเมืองพี่น้อง ตอนนี้น้องนาขัวให้แล้วเอาหอมๆเจ้าใส่เกลืออยู่บ่
บ่
ตายเอาเกลือมาใส่ไหมเอาน้ำใส่ก่อนหน่อยนึง
เอ้าหัว หัวหน้าสั่งเด้ว่าบ่ใส่
นี่นี่ ใส่น้ำน้ำใส่หน่อยนึงน้ำเด้
ใส่บ่ ใส่หยังแหน่ล่ะเจ้าก็บอก
น้องนาเพิ่นบ่ได้ใส่เกลือกับแป้งนัวเนาะพี่น้องใส่ไปแล้วอันนี้บ่ต้องใส่ตำแต่มักเผ็ด
เอาเอาเกียมมาเฮ็ดหยังซะ
เอาสิแกล้งจัง
มันสิฟุ้งใส่ตาข้อยเดะนี่
คนนี้น่าจะเคยเข้าครัวดูอยู่เด้อพี่น้อง
เอาเพื่อบ่ให้มันเต้นเด้
เอ๊ะปกติใส่เกลือแม่นบ่เจ้าคือใส่แป้งนัว
เกลือแป้งนัวก็ได้เพราะว่าเราต้องปรุงเผ็ดอยู่แล้วเดะ
โคกเพิ่นก็ใหญ่ๆ <laughs> โอ้ เอ้าเจ้าคือบ่ฮ้องนะมันสิบ่โปกกะโหลกเพิ่นบ่
โอ้ยเราบ่ตำแรงขนาดนั้น
อ่าน่าจะได้แล้วเนาะเดี๋ยวใส่หน่อยใส่หลายสิเผ็ดเนาะใส่หน่อยเดียวมา
เราต้องตำป่นบ่หรือบ่ป่น
พอแล้วหมุนอีกก็ได้ซะเฮ็ดหลายอยู่มาเดี๋ยวสิไปเกี่ยมเห็ดก่อนพี่น้อง กราบนมัสการโดยกำลัง
อ้าว
มาวันนี้เฮามาเริ่มพี่น้อง เอาเอาเฮ็ดใส่เบิ่งเด้อยันมันมีพรมหลวงลงเด้อพรมข่อยนี่ให้มักหล่นเบิ่ง อ่าเอาเห็ดลงไป เอาเห็ดมาเฮ็ดจั่งหันพี่น้องซองวัดเนาะวัดดอนเมืองกับวัดติให้ เอฟ ซี ได้บุญนำกันหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทางใดอยากกินเห็ดบอกเด้อมื้อหน้าไปยามเอาไปฝากเนาะนะเนาะ
โดย
เอาใส่น้ำไปบัดนี้ใส่น้ำยะนางนี่น้ำยะนางมาสอนคนปากเซแกงเห็ดก่อนพี่น้องเพิ่นบ่เคยแกงเห็ดใส่หมดหั่นก็ได้บ่หลายดอกเนาะใส่ครึ่งหนึ่งก่อนซะเพื่อน้ำเห็ดออกหรือว่าบ่ออกดอกเนาะน้ำเห็ดเพราะว่าต้มไปเมื่อวานเพิ่นยินน้ำออก
ใช้เบิดบ่
อืมใส่หมดโลดบัดนี้เราได้สิได้ข้าวนึ่งเนาะมีมาแหน่เนาะเด้ๆอยู่หั่นเอาอาหารมาใส่ก่อนก็ได้เนาะเอาเลยก็ได้เนาะข้าวนึ่ง
เอาเบิ่ง
อันใด
ข้าวนึ่งนะคะเนาะ
ว่าบ่ทันอยากอาบน้ำ
อืมก็สิเป็นหยัง
ครูบาว่าท่านได้ยามน้ำก็ได้บ่
มันคนละส่วนใส่โลดก็สิเป็นหยัง
เอางงบัดนี้มะเผ็ดแม่นยัง
บ่ว่า
อ่ามะเผ็ดลงไป
บ่มีบ่วง
อ่ะเกลือลงไป
อืมโอเค
ปลาแดกนี่เราต้องได้ใส่ปลาแดกตัวนี้ซีมเบิ่งแล้วแซ่บอยู่บ่ได้ปลาแดกดิบพอแล้วอย่าใส่หลายใส่พอให้มันมีเกลือหน่อยหนึ่งแต่บ่ให้เค็มอะนะ
บ่ได้อยากเด้
อย่าเพิ่มเอาใส่เลยก็ได้อะบ่ต้องใส่แป้งนัวเด้อเพราะว่าเราใส่ปลาแดกมันปรุงอยู่แล้วพอตาย <laughs>
ตำจั่งใด
สมาธิอยู่ที่ใด
ตำมุ่นๆแหน่เอาคือตำบ้านข้อยใส่ข้าวดิบแล้วก็ตำได้นี่เก็บใส่ข้าวแบบเหนียวเลยเนาะเราบ่มีข้าวอันนั้นบ่
เราบ่มี ตอนนี้พี่น้อง
อันนี้เพิ่นใส่ข้าวสุก
เราบ่มีข้าวเบื่อเนาะเราก็เลยใส่ข้าวเหนียวเนาะใส่หมดทุกอย่างใส่หมดทุกอย่างเลยพี่น้องแต่ว่าลืมหัวสิไข่เนาะหัวสิไข่นี่แล้วก็ใส่มะเผ็ดนำเผื่อบางคนเพิ่นแบบว่ายันเพิ่นอยากกินเผ็ดนะก็กัดมะเผ็ดเติม
ว่าให้ใส่มีสีสังไม่ได้บ่ลืมใส่งาน
หึ
นี่ๆๆเบิ่ง
ยัง
นี่
พี่น้องแกงเห็ดจนสุกแล้วแต่ว่าลืมใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวสูตรของเขาสูตรของเขาจะเป็น
ผักติ๋วเอาผักติ๋วใส่น้องนะ
ใส่เข้าไปเลยเข้าไปเลย
นี่ให้มันอันนั้นเลย
นั่นเร็ว
เอ๊ะแล้วก็กิน้เข้ากันล่ะกินเข้ากัน
ข นๆนะ หอมแล้ว
เอ๊ะยัง
สวดมนต์ใส่สวดมนต์ใส่เก่า
ปกติใส่ยะนางบ่ใส่ผักติ๋วได้แต่ว่าให้มันสมๆนิดหนึ่งมันจะแซ่บ
แล้วก็เก่าแล้วก็เก่าห้องบริเสื่อม
หอมขนาด โอ้น้ำลายไหลตอนนี้
หอมบ่
มีคนอยู่ว่า
เริ่มหิวข้าวแล้วท่านผู้ชม
น้ำลายไหลได้อื่นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่ได้
เอาไว้เราบอกว่า
เอาเดี๋ยว
เจ้าต้องลองกินแมงแคงเด้อ
ไม่ เอาเลือกไหม
นะ
โอ้เราเลือกใหม่
โอ้
เปลี่ยน
หอมอีหลี
อ่ะอ่ะปล่อยให้สุกอีกวันหนึ่งใส่ปลาแดก
ในพยาบาลไปมา
เด้
ปรุงเลย
ป่านี่
พัก
เพราะว่าบ่
เขา
อันนี้เด้จะ
มีปลาแดกดิบ
มี
หน่อยบ่
ยังยัง
ตรงได้ มาเลยมาเลย
อ่ะสุกแล้วพี่น้อง
เอาเด้อ ผมแกงเฮ็ดอย่างเดียวเด้อ
บอก
ครับ
เอา
ปรารถนาแกงเฮ็ดอย่างเดียว
โอ
มา
้
เอาถ้วยนี้ก็ได้เนาะถ้วยนี้ก็ได้นี่
หมกครับหมก
หมกเออหมกหม่ำน้ำไอ้หมกเองกับหมกกี่ปลาน้ำ
อันนี้
พระอาจารย์จะซันแต่แกงเห็ดอย่างเดียวเนี่ย
แบ่งมาน้ำ
โอเค
อะไร
พระ
ปลาอะไร
หลวงพี่พัด
อืมหอมมากเลย
หอมบ่
เอออันมกกี่ป่าครับ
เอา เออเอามาแบ่งมา
บ้า เอฟ ซี ให้ได้บุญนำหลายเด้อ
คนนั้นมันใกล้ๆเพื่อนได้
เออว่าน้ำกันอยู่ล่ะ
โอ้เด็กแย่ก็มันเลย
โอ้ ครับอยาก ครับ
มีสูตรใหม่ก็มีเด้
เอาเอา
โอ้สูตรใหม่สูตรใหม่
โอ้ อันนี้จะเศร้าเรื่องใหม่บ่
บ่บ่
บ่บ่บ่เชื่อเขารถ แกงเห็ดนี่เน้นเน้นเน้นแกงเห็ดเนี่ย
เน้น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 
ไอ้พี่ตอง
เน้นแกงเห็ดนี่
อ่าพี่ต้อง
เน้น เน้น
มา โอ้โห
หอมมาก
เน้นคักเน้นแน่บัดนี้
<laughs>
อ่าใส่เลยวางเลยวางเลย
โอ้ย้
โอ ย
ซ่อนซ่อนคนนี้คนนี้คนนี้
ของโปรดของโปรด
นี่นี่นี่คนนี้นี่เขาจะให้กัน
นะครับอันเข้มเนี่ย
เข้มเลยไหมเขา
บอกสั้นหรอบ่
คนนี้คนนี้ครับคนนี้ครับ
เป็นสั้นหรอบ่
คนนี้คนนี้ต้ม ต้มที่เศร้าเลย
อ๋อเขาต้มได้เศร้าแล้ว เหมือนมันยังนี่
เดินอะไรเนาะ
เอาไว้ก่อน
เอาบ่
อืม
อย่าเฝ้าเว้า
บ่ตั้งไว้ซื่อๆแหละ
ว่า
ไม่เห็นได้เลย
พิงพิง
มันก็เอานั่นกลัวไว้
ฮะ นอนบ่
อืม
คกน้อยๆก็หากิน
เห็นเนี่ยเนาะ
อ่า
เอา
ใส่ยังบัดนี้
ปลาแดกกับแป้งนัวเลยนะ
เอาถ้วยมาน้ำโป๊ะถ้วยมาน้ำ
ฮะ
ฮะ
ถ้วยถ้วย
เว้ยดิ
ก็ยังว่าบ่เคยกินใส่ยังล่ะบัดนี้
สองสองถ้วยมาสอง
เสียดายพระอาจารย์ทอกน้ำต้มเห็ดออกเบิด
บ่ทิพย์
ว่าเป็นยังไง
แต่ยังนัวอยู่เนาะ
ลูกพี่
เอาจานจานแม่บอกผิด
หอยกันเน้นแกงเห็ดด้วยกันดิ
ถ้วยน้ำจานนะ
เอาเอาไปแคนพระอาจารย์ไหมตัวนี้
เอาเนาะ
เอาเจ้าติ
ผู้ชาย
โอ้แม่น
ใส่ยังนี่
ใส่แป้งนัวกับใส่ปลาแดก
ดิ
หลายบ่
เนี่ย
เลยพระอาจารย์
แมงแข้งครับ
แมงแข้ง
กินจับเลยแซ่บแซ่บ
เป็นนัวแหละปลาแดกบ่
จะใส่ลายบ่ปลาแดกเนี่ย
ไปแพง
ใส่ชมทัวนี่แหละ
เครื่องแบบใด ในหน้านี่บ่บ่ขอเป็น
จานจานเอาจาน
มันแข็งหน่อย
แม่บ้าน
จานจานจาน
เขาเป็นพ่อบ้าน
เอาถ้วยมาพี่
อ่ะตั้มตั้ม ยังแมงแข้งอีกพี่น้องเมนู
แมงแข้งหน่อย
แมงแข้ง
เออ
สอก มันใส่กัน
เดี๋ยวแล้วบ่นี่
ให้มันทั่วทั่ว
เดี๋ยวมันเขาแกงคือเห็ดเลยนี่ มันแกงแกงคือเห็ดนะ
อ้าวแสดงว่าพี่ต้องมักเนาะ
โอ้ยบ่ได้แก้ว
เอา
พอจะเตียเรื่องอะไรนะ
พูนให้พระอาจารย์ก่อน
จะบอกเรื่อง
อะไรที่บอก
ให้พระอาจารย์
จาก
เออสิบ่ได้เรียกอะไรผมเนาะ
ไม่ยังอ่ะ
เอาแก้วครับ
ยายพอดี
แก้วอันนั้น
น้ำน้ำพริกแมงแคงพระอาจารย์
อืม
ตักมากินข้าวห้อง
ในโคกในโคกย่างอยู่พี่ต้อง
เงินโคกกี่ไรเด้เนาะ
เบิดแล้ว
หาเดี๋ยวได้คกหน่อยป่ะเนี่ย
โอ้ เจ้าไร
มาเข้ามา
มากินข้าวกินน้ำไม่พง
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มา
นั่งเลย เออนั่งรถใกล้รถตำรวจก็จับตรงนั้น
อืมเนี่ยของแซ่บก็เนี่ย
นั่นหยังบ่ได้บ่ได้บ่ได้
มันสิไปร่วมกันบ่ได้กับหลวงพี่นี่
มีอ่ะ
ว่าของแซ่บไปเบิดเนาะ
พระอาจารย์สั้นอยู่นี่เนาะ
โอ้แซ่บขนาด
มาวันนี้เฮาก็กินข้าวพี่น้อง เนาะแจ่มเลย มีทั้งหน่อไม้ส้ม ซุปหน่อไม้อันนี้ไม่ยังป่นมัก เครือบ่ป่นปลา
นี่นี่ ของแซ่บเลย
ยัง
โอ้ห้างเผิงบ่
โอ้กุ้งนี่
โอ้คิดว่าขนมอันนั้น
อ่ากุ้งทอด
กุ้งเขาเอิ้นกุ้งยังก่อน
กินเลย
กุ้งฝอยบ่
กุ้งทอดกุ้งฝอยทอดค่ะจ้ะ
กินอร่อยกับผ้ากันไหนมัน
ว่าเขาเอิ้นแบบเขาเอิ้นภาษาอาหารเขาเอิ้น
เบิ่งดูเบิ่งพี่ต้องกินเนี่ย
จำชื่อว่าได้แล้ว
เผ็ด
เป็นได
อืม
เสียดายน้ำน้ำจะจ่อยๆบ่เมื่อวานนี่ เลยชิมมึงดูแกงเห็ด
แซ่บอยู่
อืม แซ่บอยู่เนาะ
อืมแซ่บแซ่บ
คันน้ำน้ำเห็ดแท้แฮ่งแซ่บ
บ่เบื่อบ่
อืม
อืมโอ้ปั่น วันนี้ยังสิเบื่ออยู่
มันยังบ่ได้ชิมเนาะ
บ่แล้วคุณไปก่อนแล้ว <laughs> เหมือนเครื่องนึง
อืมเป็นได้นะ
คัน คันเบื่อไปก่อนเฮา
เป็นจั่งใดแซ่บอยู่บ่พ่อ
แซ่บ
ไปได้ไทยปักเซ่ เพิ่นหาบ่เคยแกล้งได้แต่ว่าเฮา
ก็อร่อยนะเนี่ย
เวลาเราเห็นเพิ่นว่าจั่งซั้นจั่งซี้เดะ
บ่
ก่อยก็ตีงูน้อยนึงก็คงบ่อยากเห็นเนาะ
นะนะนะ อย่าไปว่าจังซั่นจังซี่ตำแจ่วกับข้าโคกไว้ สิปรุงก็บ่ปรุงนะ
โน โอ้ยเพิ่นสิเป็นพ่อสีเรือนเด้บ่แม่นแม่สีเรือนเด้
อืม
เด้ปิ้งหมูนี่นะ
แซ่บ
แซ่บบ่
ต้มขี้ปลาเนี่ย
เจ้าเจ้าบ่อยากนำมื้อนี้เนาะ
โอ้ส้มขี้ปลาบ่เนี่ย
ต้มกินปลา
ข้อยหาบ่วงบ่เห็นข้อยก็เลยคือบ่อยาก
เดี๋ยวกลับมาอยู่บ่ออกมาดอก
มื้อ
จับมันอยู่
บ่แม่นบ่วงก็มีอยู่ในหั้น
บ่ถึงทางพุ่น
บ่อืม
ฮะใส่ข้าวเหนียวอยู่ไส
อ่าข้าวเหนียวอยู่
ผู้แกงบ่ได้กินเด้
นะ
อืมครับ
ระวังเด้อกินเห็ดละโงกนี่เราบ่เป่านะ
อืมมันลวกไปแล้ว
มันที่มันสิเป็นตัวไปตลาด น้ำก็สิได้หลาย ใช่ไหม แต่ขึ้นเมื่อขึ้นมือเขาได้อันนั้นให้เขา เป็นตา
อืม
กินติล่ะบ่ทันได้กินต้องกินให้เบิ่งก่อน
หึ
เออเก็บ
กินแล้วเด้
เผ็ด
กินแล้ว
พอบ่
เจ้าก็ยาว
พี่แสนนิมนต์ นิมนต์นิมนต์
ครับ
นิมนต์
มาสวัสดีลาอาจารย์
อะไรเห็นหน้าเห็นหน้าก็จะลาแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับตอนเช้าไงเผื่อ
อ๋อ
เอ๊ะ
มา
ต้องมาสวัสดีลาสิ
ขอเจ้ากินข้าวกันเด้อพี่น้อง
เว้ย
ตอนนี้ก็ได้
เอามา
แกงเห็ดใส่ผ้าจังหันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วก็พระอาจารย์แล้วก็เพิ่นก็กินเกือบหมดถ้วยเนาะพี่ต้องเนาะ
แม่นเด้อ
พระอาจารย์อ๋อพระอาจารย์ซันเนาะ พระอาจารย์ซันเกือบหมดถ้วย แสบแห้ง
เสียบเองเนาะ
ปนแม่งแข้งเบิด
ย่างย่างไปไปย่างไปเอาแก้วมาให้เฮาหน่อย
อ่ะเอฟซีโทรมาฮัลโหลค่ะ
แซ่บหลายเนาะ
อ๋อค่ะอยู่ตรงไหนคะ เข้าเข้ามาทางด้านในแล้วมีโบสถ์ใช่ไหมคะ อ๋อที่มีโบสถ์ อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูออกไปค่ะ อ๋อที่อยู่กุฏิเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องนาไปรับรับเดี๋ยวทิพไปรับก่อนก็ได้เนาะจึงได้ฮู้กุฏิพระอาจารย์ อันมี เอฟ ซี มาหาน่ะพี่ต้อง บอนจอดรถพุ่นนะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวทิพออกไปรับ เอฟ ซี มาพี่น้องเดี๋ยวไปหาเพิ่นก่อนแล้วจึงเข้ามาใหม่คุณพ่อธนพลมาพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โดย <laughs> คุณพ่อไปกุฏิพระอาจารย์ก่อนเนาะจะได้รู้บางทีแบบคุณพ่ออยากมากราบเพิ่นมื้อหน้าโดย
โอเค
อ๋อมาฮอดมื้อวานนี่เนาะ
ครับ
มื้อวานนี้เพิ่นจัดงานอยู่นี้
อ๋อ
โดยงาน งานหยังอีกแหละ เว้าบ่ได้
เนี่ยก็ ไหล
<laughs> เลื่อนยศ นี่นะ โดย
หา เอฟ ซี บ่
โดย เอฟ ซี <laughs> โดยนี่น้องหน้าคุณพ่อ นี่คุณพ่อธนพลที่จะพาเราเที่ยววันนี้
โอ้โดยขอบคุณมากๆเด้อพ่อเด้อ
โดย
พ่อธนพล
อันนี้เป็นกุฏิของพระอาจารย์แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นไปทำพิธีอยู่ทางในเพิ่น
โดย
ที่ลืมแนะนำเนาะทางนี้แม่นเป็นอัน พี่น้องพระอาจารย์
กระทำคิดถึง
ตอนนี้กำลังวางแผนกันพี่น้องว่าจะไปเที่ยวไสแหน่เนาะคุณพ่อจะพาไปเที่ยวมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้คุณพ่อว่างแต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นบ่ว่างเนาะเพิ่นจะพาเราเที่ยวมื้อนี้นี่เราก็วางแผนกันว่าสิไปไสต่อก็มื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดจังหันใส่ผ้าขาวเนาะตอนเช้า <laughs> แกงเห็ดละโงกเนาะ คุณพ่อกินเห็ดละโงกอยู่บ่
ไม่เคยกิน
บ่เคยกินเลย โดยเนาะเพิ่นบ่เคยกินมื้อหน้าลองบ่ที่สิ เอามาฝาก <laughs> เนาะลองมาเฮ็ดให้กินเนาะอ่าก็ ตอนนี้ก็สิวางแผนแล้วก็ออกไปเที่ยวเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเนาะอาจจะลงคลิปบ่ค่อยตรงเวลาเนาะกำลังพยายามไลฟ์อยู่ <laughs> คนนี้ไปไกลแล้วนี่ <laughs> อ่าก็ติดตามชมเนาะพี่น้องว่าเราสิไปไสแหน่สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี สวัสดีเด้อน้องนา
ดี